ว้าวมุมกาแฟเช้าวันจันทร์ของน้าเล็กฮะ นี่ฮะ อยู่บนแฟลตชั้น2มองบรรยากาศข้างล่างฮะ ดอกไม้สวยๆเลย เนี่ยก็เป็นดอกตะแบกนะ สีออกชมพูฮะตัวนี้นะ แล้วก็ดูฮะยอดตะแบก สีแดงๆฮะสวยงามฮะ ลงไปข้างล่างฮะ นี่คือสวนน้าเล็ก ดอกพวงครามสวยๆเลยเดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆกัน
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ฮะ สดใสฮะตื่นเช้ามา โหลมโกรกเย็นสบายเลย มาจิบกาแฟกับน้าเล็กฮะ เอาจิตใจที่มัน หลังจากเราพักผ่อนกันนะตื่นมาเช้าๆมาสดชื่นมาแจ่มใสกับบรรยากาศแบบนี้ ดูฮะ ดอกพวงครามสวยงามมากๆเลย นี่ก็เริ่ม ทยอยบานฮะนะ ยังไม่พลูเต็มที่นะเนี่ยนะ ก็เป็น สวนพวงครามที่น้าเล็ก ปลูกไว้หน้าแฟลตฮะ ดอกออกให้ชื่นชม ปีละแบบหลายครั้งมากนะ แทบจะว่าเดือนละครั้งก็ได้นะ มีดอกให้ชมตลอดเลย นี่ ดอกสีม่วงพวงใหญ่ๆยาวๆเนี่ยดูฮะ ก็ไม่เคยเบื่อนะที่ จะตื่นมาและชื่นชมกับ ธรรมชาติที่สวยแบบนี้นะ เนี่ยบางส่วนได้ฝนก็แตกยอดแตกกิ่งออกมาใหม่พร้อมที่จะออกดอกแบบนี้อีก ลำเก่า กิ่งเก่าที่ สมบูรณ์นะก็ ออกดอกใหม่นะ ส่วน ยอดใหม่ ที่แตกออกไปนะก็รออีกสักพักหนึ่ง นี่มันแตกเป็นพุ่มเป็นช่อขึ้นไปเนี่ย เดี๋ยวก็จะ บานสะพรั่งเป็นสีม่วงเต็มไปหมดเนี่ยนี่ฮะน้าเล็กปลูกเป็นแนวรั้วเป็นแนว เป็นแถวเป็นแนว อยู่ตรงมุมโค้งพอดีนะเนี่ย คนผ่านไปผ่านมาก็จะ ขับรถมาก็จะเห็นพอดีเลย เรามองพื้นที่ที่มันโล่งๆเนี่ย มันโดนแสงเต็มที่นะ มันก็จะ ออกดอกให้เราชม มีบางส่วนที่ยังอยู่ข้างในมันก็ยังอุตส่าห์ออกนะฮะ ร้าน ตรงนี้นะแล้วก็ <coughs> ใช้ไม้พาดเอานะ ไม้เก่าไม้แก่ตอนนี้ก็จะผุไปแล้วนะ แต่ว่า ก็ยัง ถึงผุก็ยัง ออกยังแข็งแรงอยู่นะ เพราะว่า ลำต้นของเจ้าพวงครามเนี่ย มันแข็งแรงแล้วนะมันเป็นลำใหญ่เนี่ย ต้นใหญ่ นี่ ต้นมันใหญ่เริ่มแข็งแรงแล้ว ก็พอที่จะพยุงได้นะ แต่ถ้าใครจะทำเป็นแบบมาตรฐานเลยก็เป็น ราวเหล็กนะ ก็ดีเหมือนกันฮะ เป็น ราวเหล็กแล้วก็เป็น ซุ้มสวยๆก็ได้แล้วแต่ ให้พอที่จะรองรับน้ำหนัก ของ กิ่งของพวงครามให้ได้นะ ฟังเสียงนกฮะ เหมือนอยู่ในป่าเลย เสียงนกนี่หลากหลายมากนะฮะ เสียงนกแปลกๆ เหมือนแถวนี้มันมีนกเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นนกกาเหว่า นกแซงเซล นะ คือนกป่าทั้งนั้นแหละเพราะพื้นที่มันแถวนี้มัน อยู่ติดป่า ก็นะ เสียงกระรอกเสียงนก นะ เพียบเลย เพลินฮะยามเช้าๆเนี่ย ก็พามาจิบกาแฟยามเช้านะ มาเติม พลังก่อนที่จะไป ทำงานกันนะ นี่แหละความสำเร็จของน้าเล็กที่ ทำก็ทำให้มันเกิดการเติมเต็มความสุขใน แต่ละวันแต่ละวันนะ สวยงามมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ เก็บบรรยากาศยามเช้ากับสวน พวงครามของน้าเล็กนะ ออกดอกสวยงามให้ชมกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ